คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้สุดคุ้มเลยนะคะ
ครับ พอ
ค่ะ
เจอดีบูนเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลย
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันรู้สึกว่าเดินดีโยมเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้นคอเลยนะครับ
ค่ะ
จะลงมาข้างหลังเลยครับ
ค่ะ
ลงมาข้างหลังตรงนี้ จะชาแล้วก็เจ็บหมดเลยฮะแม่ตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ
สามซองบอกแม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะ
ค่ะ อ่าฮะไหนลองทำดูสิคะว่าขัดสมาธิได้จริงหรือเปล่า
ก็เลยบอกว่าเนี่ย แม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะเนี่ยไอ้เนี้ยเห็นไหม
โอ้โหนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลย
สั่งมากล่องที่สองก็
ค่ะ
รู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบ
คะเสียงก๊อบแก๊บเป็นยังไงบ้าง
ไม่ กรอบแกรบนี่
มั่นใจไหมคะว่า ดีบูนดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อกันไหมคะ
เชื่อค่ะว่าดีบูลดีจริงเพราะเราเป็นคนทานเรารู้ว่ามันดีจริงค่ะ
เชื่อใช่ไหม เราต้องสัมผัสเองเท่านั้นเองจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราลองหรือไม่ลองเท่านั้นเอง
ใช่ใช่เราต้องลอง
ฟังอย่างเดียวก็ไม่รู้เนาะ
ฟังอย่างเดียวไม่รู้ถ้าเรา
เป็นไงคะหลังที่จากได้ลองแล้วผิดหวังไหมคะ
ไม่ผิดใช่ก็ดีขึ้นมาบอกน่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะ
ดีมาก นี่นะคะใครที่ดูอยู่นะคะน่าจะสั่งกินตั้งนานนี่ก็คือเสียงจากผู้ใช้จริง
ใช่ ใช่บอกโอ้คิดมาตั้งนานว่าน่าแล้วก็น่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะว่ามันจะได้ไม่ต้องทรมาน
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนคะปวดแบบลึกๆปวดแบบ
โอ้โห ปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูลคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะปุ๊กอยู่ที่ตลาดบางเพ็งใต้มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะแล้ววันนี้นะคะปุ๊กก็อยู่กับหลวงพ่อนะคะที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะตัวนี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะวันนี้นะคะหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะว่า หลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลมีความประทับใจอะไรและอยากจะบอกญาติโยมในวันนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากหลวงพ่อกันนะคะ นมัสการค่ะหลวงพ่อ
ขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พระนพชัยคุณอาตโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่แล้วมา24พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้68อยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลค่ะหลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวด หัวเข่านี่ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปี49จะเริ่ม
อ๋อปี49เริ่มปวด
นี่ประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหม
ข้อเท้าก็
ข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็มันเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
อ๋อค่ะ
อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการนี้ค่ะ
ประมาณอาการ10 กว่าปีแล้วโยม13 ปีได้ประมาณ
13 ปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะแล้วมีการรักษายังไงบ้างคะ
ก็ปวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาอะไรก็ลองดู
ค่ะแล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์
ก็หายมั่งไม่หายมั่งเนี่ยโยม
หายบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะ
ใช่โยม
แล้วหลวงพ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูลนี้ได้ยังไงคะ
ก็ได้ดูYouTube ของอาตมาก็ลองเปิดดูเรื่องกับพอดีเจอมา 10 กว่าวันที่แล้วนะ
ค่ะ ของ แล้วทำไมหลวงพ่อถึงตัดสินใจเลือกที่จะซื้อกับปุ๊กล่ะคะ
จังหวะเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ย 60 กว่าแล้วเกือบ70มั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดู
พ่อก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่า
ใช่
อ๋อมีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะเห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ใช่ใช่ ก็ดีนะประมาณฉันไปสองกล่องก็10
ค่ะ
กว่าแล้ว10 กว่า10 กว่าซองแล้ว
10กว่าซองค่ะ
ก็เริ่มดี
ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
เริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ใจ
ว่ารู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะตรงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม <laughs> อันนี้ก็จริงๆ ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยม
คุณแม่มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ
มีมา8 ปีแล้วล่ะคุณลูก
8 ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุ๊บกับแล้ว
อา ใช่ มันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วยค่ะคุณแม่คะ
ของแม่ อาแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆใช่
อืมค่ะ คือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ใช่ค่ะ ก็ เนี่ยเวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างงี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุกเออ
ค่ะค่ะ
เออพยุงพยุงเออพอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเออก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับกึบกับเนาะ
อืมค่ะ อ๋อคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ของน้องปุ๊กนี่แหละเอ
ค่ะ <laughs> แล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับบุ๊กล่ะคะ
อ ก็อยากลองดูอะลูกเพราะว่าทรมานมากไงเป็นทรมานมากอืม
ค่ะ ทรมานมากค่ะ เห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแม่ก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น
ค่ะ ใช่ ใช่
บุ๊กสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยมั่นใจเนาะโอเคค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ก็เลยมั่นใจ ซองที่3ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่คุณแม่ทานเพียงแค่3เกาะ3ซองนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อหายปวด
หายปวด
แต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่อ๋อดีขึ้นมากค่ะ
ดีขึ้นมากเลยล่ะ เออ
<laughs> แล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
ลองงอไหนต้องให้คุณแม่ลองงอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
นี่ไง เนี่ย อ่า โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยกต้องช่วยมา
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อนสัก 3 หรือ
อ๋ อค่ะ
4 ครั้งนะคะถึงจะว่าเออ
อ๋อค่ะ
ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะแต่ตอนนี้สบายมาก
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ สบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลย
ค่ะ ลุกได้อย่างรวดเร็วเลยตอนนี้ค่ะ
โอ้โห นี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนเอี้ยวตัว
ค่ะ ค่ะ ใช
กว่าจะลุก่ได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ไหมคะ
เออหน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละ
อ๋อหน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณแม่ขายของถ้าคุณแม่เข้าห้องน้ำเนี่ยถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะ
<laughs> ค่ะ อือฮึ ลุกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลุกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลุกได้เลย
ค่ะ โอ้ยลุกได้เลยตอนนี้
การันตีว่าตัวนี้ดีจริง
ดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าสำหรับดิฉันกินนะคะ
ค่ะ
100% เลยค่ะ
อ๋อดีมากๆเลย
ถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเข่าแล้วก็ดังกึบกับ
ค่ะ
แล้วก็เส้นใต้ขาพับอ่ะ
ค่ะ
มันจะแข็งแล้วมันก็จะตึง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ
ใช่ ค่ะ
ขอเชิญเลยนะคะขอเชิญเอาไปทาน
ค่ะ วันนี้นะคะพวกอยู่กับเคส พี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อพี่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่สมพานเนาะทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ใช่ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ประมาณ2 ปีอะ
2 ปีนะคะแล้วก็ เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ
ตัวนี้ครับ
มีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดเข่านะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับมันเห็นผลครับ
ค่ะ เห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่
ครับผม ใช่ครับ คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเข่ามันบิดครับ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะแล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
ค่อยๆลุกนี้แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าอ๋อเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสัก5 วิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะมันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยคืน5 วิแค่นั้น
อ๋อมันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อร้าวถึงเอวนะคะ
นะครับ ครับ
แล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนน่ะค่ะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
ครับ อาการที่ หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอว3 กล่องครับ
อือฮึ 3กล่อง
อาการเหล่านั้นหายเลยครับ
หายเลย ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่า วิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากๆพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกกับพี่สาว
อ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนำพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านานๆเนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมากก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำตัว
ค่ะ ค่ะ แนะนำค่ะ
อืมค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
จ้ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่า มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืม อืมค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ
โทรบอกค่ะ
อืม
โทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อแล้วพี่สัมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกดีใจครับพี่ด้วยคือ
อืม
อาการที่เคยเป็นอ่ะมันทรมานมากผมรู้
อืม
เหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินพอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจดีใจมากๆด้วย
ค่ะ อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจนเกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนำพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนำสินค้าให้
ครับผม
แฟนค่ะค่ะ
แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืมหายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดินเยอะเดินทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะเดินเยอะเดินทำงานเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ๊ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ยค่ะมันช่วยกับอาการไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่าตัวเนี้ยได้จริงๆอยากให้พี่แนะนำนิดนึงอะค่ะความประทับใจอะค่ะ
ค่ะ
พูดเลยค่ะ
ครับก็สำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยครับ ตามที่เคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนได้ขาใหม่ครับ
อื
ครับผม
มค่ะ
สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเรา ดูแลเองครับดีที่สุดครับ
อืม
คุ้มมาก
คุ้มมากโอ้สุดคุ้มเลยนะคะเป็นตัวนี้ค่ะ
สุดคุ้ม ครับถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละ 5,000 6,000 8,000 อะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูล
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืมค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะเออ
<laughs> ครับ
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อ๋อ
หันมาทานดีบูลกันนะครับ หายแน่นอนครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีการว่าจ้างมานะครับ
ค่ะ
ก็ทีมนี้ก็มาจากกรุงเทพกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาถึงที่สระบุรีเนี่ยก็ถือว่า อ่า คือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
โอ้โฮ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบุ๊กอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้นะคะก็มีโอกาสนะคะมาลงพื้นที่จริงนะคะ ก็ลูกค้านะคะมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะ และอาการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
คุณรัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
สระตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
72ฮะ
72
ครับ
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อเป็นนักการเมืองนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางYouTube เนี่ยครับ
ยูทูบก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบเห็นคนลูกค้าพวกที่เขาทานให้สัมภาษณ์ก็ทานดีแล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมคะ
ครับก็ทดลองจะทดลองดูฮะ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย 100%นะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะแล้วถ้าถามความประทับใจอะค่ะว่าตอนนี้อะค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้เต็ม100อะครับ
โอ้โฮ